เอ๊ะค้ำไว้ สวยงาม ค่อยๆเล่นมันอัดอัดก่อน วัดก่อนเออสวย สวยสวย
ตัวแล้ว
โอเคดูคันคันโค้ง อย่าให้ย่อนนะอ่าสวยงาม สีสวย
เต็มเลยตัวนิดเดียว
ใหญ่ไหม
ใหญ่ประมาณสี่โล
อือสวย จัดมา ตัวใหญ่ ค้ำไว้ค้ำไว้นั่นแหละค้ำไว้ก่อน อย่าอย่าไปรับเบรกเมื่อ โอเค โอเคหัดไว้ให้มันวิ่งไปก่อนมันไปซ้ายให้ไปขวาเอออยู่แล้ว
อยู่ละสองเนี่ย
เดี๋ยวนะปล่อยมันก่อนปล่อยมันวิ่งก่อน
นะครับสวยงาม
สวยงาม เดี๋ยวปัด
เหยื่อใครหวา เอ๊ะตัวนี้เหยื่อใครหวา
สวยงาม ปล่อยวิ่งไปก่อนปล่อยวิ่งไปอย่า
เหยื่อพี่ต้น
อ่า อ่าสวย คันโค้งไม้แรก
เขาให้มา ตั้งนานแล้ว
ได้ละ
เฮ้ย โอ้โห
อ๋อ สวยงามอ่ะถือดิ
โอ้โห
ตัวนี้ ไซส์
โอ้ห้าโล
สี่โล turn ห้าโล
น่าจะได้ห้าโล
สวยงาม
สังเกตที่เหยื่อครับเจ้าของเหยื่อดูด้วยนะครับ อืมอันนี้เจ้าของเหยื่อดูด้วยนะของใครเอ่ย
โอเคสวยครับตัวนี้